สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังค่ะพบกันนะคะในรายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับดิฉันชนรัศมีงาทวีสุขค่ะถ้าพูดถึงการแก้ปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติที่ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ความสำคัญนะคะแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาค่ะมีการปรับโครงสร้างหน่วยงานที่จะทำหน้าที่รับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ออกเป็นสามระดับด้วยกันนะคะนั่นก็คือระดับนโยบายระดับแปลงนโยบายสู่การปฏิบัติและก็ระดับปฏิบัติการค่ะโดยมีการกำหนดให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าเป็นหน่วยงานหลักที่จะรับผิดชอบในพื้นที่นะคะแล้วก็บูรณาการการทำงานร่วมกับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสอบตค่ะที่ผ่านมาเป็นที่ยอมรับนะคะว่าการดำเนินงานต่างๆนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเราสามารถที่จะสัมผัสได้ไม่ว่าจะเป็นคนในพื้นที่เองหรือว่าประชาชนทั่วไปถึงบรรยากาศแห่งความสงบสุขค่ะขณะเดียวกันกับเหตุการณ์ล่าสุดที่เพิ่งจะเกิดขึ้นในพื้นที่ทำให้วันนี้นะคะเราอยากที่จะได้มาติดตามถึงสถานการณ์ภาพรวมขณะนี้และทิศทางในการที่จะดูแลความเรียบร้อยให้กับพี่น้องในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปแขกรับเชิญที่เกียรติมาพูดคุยกับเราวันนี้นะคะท่านภานุอุทัยรัตน์เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะสวัสดีค่ะท่านเลขาค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ อย่างที่เรียนคุณผู้ชมนะคะท่านเลขาว่าบรรยากาศในช่วงที่ผ่านมาเป็นที่รับรู้กันได้โดยทั่วไปว่าสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สงบเรียบร้อยแล้วก็บรรยากาศดีขึ้นแต่จากเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นก็ทำให้เรานั้นอดที่จะเป็นห่วงไม่ได้วันนี้มานั่งพูดคุยกันนะคะว่าสถานการณ์โดยภาพรวมวันนี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็การทำงานทั้งเชิงรุกเชิงรับเองเรามีแนวทางยังไงคะ
ครับก็ยัง อยากจะกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมาหวนมาเพิ่งประมาณสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ต่อเนื่องกันมาซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็อยากจะเรียนว่าในภาพที่ เราได้นำเสนอว่าทุกอย่างก้าวหน้าขึ้นดีขึ้นเนี่ยนะครับก็ก็คือข้อเท็จจริงที่เกิดจากการที่เรา ดำเนินการมาตามนโยบายนะครับแล้วก็มีหน่วยงานในการแก้ไขปัญหาค่อนข้างจะชัดเจนนะครับแล้วก็มีเอกภาพในการดำเนินการในเรื่องเหล่านี้นะครับคราวนี้ตรงนี้เองนะครับเราได้ ความรู้สึกที่ดีจากประชาชนเราได้ความร่วมมือจากประชาชนนะครับพอได้ความร่วมมือจากประชาชนงานการข่าวเราก็ดีนะครับแล้วก็การแจ้งเบาะแสต่างๆเนี่ยเป็นที่มาของการที่เราสามารถที่จะไปจับกลุ่มคนร้ายได้ขยายผลติดตามยึดอาวุธนะครับตลอดจนถึงเรื่องของการพบแหล่งในการทำระเบิดนะครับแล้วก็ตลอดจนถึงค่ายที่ซ่องสุมต่างๆเนี่ยนะครับในตลอดระยะเวลาตั้งแต่ช่วงตุลาคมเป็นต้นมานะครับได้ดำเนินการเรื่องนี้มาเป็นลำดับมานะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนำไปถึงการสูญเสียของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะครับที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนที่สองความสูญเสียหรือความลดกำลังของฝ่ายตรงข้ามก็คือโครงการพาคนกลับบ้านนะครับซึ่งปีที่แล้วเนี่ยมียอดทั้งหมด
ค่ะ
สามพันหกร้อย คนในปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับในในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี่นะครับสองเดือนเองครับ
ค่ะ
มีจำนวนคนที่มาเป็นสมาชิกเข้าร่วมโครงการพาคนกลับบ้านเนี่ยจำนวนถึงห้าร้อยคน
อืม
นะครับห้าร้อยคนในสามสิบเจ็ดอำเภอนะครับตรงนี้ก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งของการลดทอน กำลังของฝ่ายตรงข้ามนะครับชัดเจนอันที่สามเนี่ยความร่วมมือของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับนอกจากในเรื่องของการแจ้งเบาะแสแล้วเนี่ยมีการต่อต้านการก่อเกิดเหตุนะครับการก่อเหตุโดยทุกคนคิดตรงกันครับว่าการเกิดเหตุการก่อเหตุเนี่ยทำให้เสียโอกาส
ค่ะ
นะครับเมื่อวันเสียโอกาสเนี่ยทุกคนก็ไม่ไม่ให้ความร่วมมือนะครับตรงนี้ก็นำมาซึ่งอีกส่วนก็คือเรื่องของการพัฒนาตนเองเรื่องของการดูแลในเรื่องของการศึกษานะครับแล้วที่สำคัญกว่านั้นก็บรรดาองค์กรประชาสังคมนะครับ เอ็น จี โอ นะครับตลอดจนถึงองค์กรประชาคมโลกเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับเขาเข้าใจในสถานการณ์บ้านเราเนี่ยอย่างดี ให้เงินสนับสนุนอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับก็เบาบางลงไปเขาก็เข้าใจตรงกันว่าสถานการณ์วันนี้ดีขึ้นนะครับซึ่งตรงนั้นเองเป็นการตัดกำลังได้อย่างดีทีเดียวในการที่ ทั้งพี่น้องประชาชนในประเทศไทยเราเข้าใจประชาคมโลกเข้าใจในสถานการณ์ที่ต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะงั้นตรงนี้เองก็นำไปสู่ปฏิกิริยานะครับในการที่จะตอบโต้อะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันก็เกิดขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทางแม่ทัพภาคสี่ทางผู้ว่าการจังหวัดทางสปตทางหน่วยของตำรวจนะครับเราร่วมมือนะครับกับพี่น้องประชาชนดูแลในเรื่องนี้อย่างเข้มงวดกวดขันมากขึ้นนะครับงั้นพี่น้องประชาชนเนี่ยสถานการณ์ที่ดีขึ้นเนี่ยนะครับก็ทำให้มีความรู้สึกว่าเอาวางใจนะครับก็ใช้วิถีชีวิตตามปกติซึ่งวันนี้ก็ต้องมากวดขันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็
ค่ะ อืม
ก็ก็มั่นใจในความร่วมมือของพี่น้องประชาชนนะครับการรายงานจุดตรวจต่างๆนะครับซึ่งเรามีจุดตรวจในพื้นที่มากนะครับแต่ในสถานการณ์ในเวลานี้เนี่ยนะครับท่านแม่ทัพภาคสี่เองเนี่ยก็ใช้หนึ่งแปดแปดศูนย์ซึ่งเป็นสายด่วนอุ่นใจของสบตเนี่ยครับ
ค่ะ เราเรียกว่าสายด่วนอุ่นใจนะคะ
ใช่ครับให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับถ้าพบเห็นจุดตรวจตรงไหนผ่านและไม่ตรวจเนี่ยนะครับแจ้งมาได้นะครับซึ่งตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ยวันนี้เยอะแล้วครับนะครับก็ต้องช่วยกันครับ
อืม ค่ะนะคะ อีกหนึ่งกลุ่มค่ะ ที่บอกว่าเป็นกลุ่มที่เราก็ไม่สามารถจะละเลยได้เหมือนกันนะคะเช่นการช่วยเหลือผู้ป่วยที่ติดเตียง
ครับ ครับ
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ดำเนินการอะไรคะ
ครับ เอ่อเราเรียกรวมๆกันก็คือการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับนอกเหนือจากการที่เราให้พี่น้องประชาชนเนี่ยแจ้งถึงความเดือดร้อนมาทางผ่านทางสายด่วนที่เราพูดถึงตะกี้หนึ่งแปดแปดศูนย์เนี่ยนะครับซึ่งสายด่วนตรงนี้เป็นเป็นสื่อกลางที่สำคัญมากนะครับพี่น้องประชาชนมีความรู้สึกว่าติดต่อได้ง่ายนะครับแล้วก็มีความวางใจวางใจในเรื่องของความลับนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาใส่ใจก็คือการแก้ไขปัญหาที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับตรงนี้ก็นำมาซึ่งความต้องการมีความวางใจในการใช้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นการทำงานในเชิงเชิงรับผมคิดว่าเป็นเรียกเรียกว่ารวมๆกันเรียกว่าเชิงรับนะครับก็อย่างศูนย์ดำรงธรรมนี่ก็เช่นกันนะครับที่จะพี่น้องประชาชนเข้ามาเดือดร้อนอะไรเนี่ยแจ้งมาที่ศูนย์ดำรงธรรมนะครับแล้วเราก็ดำเนินการแก้ไข
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ในยุคคสชรัฐบาลคสชตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยท่านให้ความสำคัญกับเรื่องของศูนย์ดำรงธรรมอย่างมากทีเดียว
อืม
นะครับวันนี้เป็นศูนย์หนึ่งที่เราช่วยเหลือดูแลปัญหาพี่น้องประชาชนได้อย่างดีคราวนี้มันย้อนมาที่คุณทิพย์ถามถึงเรื่องของการดูแลคนเดือดร้อนในกลุ่มพิเศษนะครับกลุ่มคนพิการกลุ่มคนที่
ค่ะ
ด้านสายตาด้านร่างกายนะครับแล้วก็คนไข้ติดเตียงนะครับเรียนว่าเรื่องของการที่สวตเข้ามาดูแลในเรื่องของคนไข้ติดเตียงนะครับเพื่อจะช่วยเหลือในการจัดหาเตียงพิเศษให้ก็คือเตียงที่รับบริจาคจากพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศนะครับโดยที่คนไข้ติดเตียงนี้ได้รับการอนุญาตจากโรงพยาบาลว่าสามารถไปพักรักษาตัวที่บ้านได้สุขภาพจิตเขาดีขึ้น
อืม อืมค่ะ
นะครับได้เห็นหน้าลูกหลานนะครับไอ้ภาระของคนที่ไปเฝ้าไข้เนี่ยก็น้อยลงนะครับและที่สำคัญเนี่ยกลับไปบ้านไปได้ยินเสียงนกเขานะครับได้เห็นต้นไม้ที่ตัวเองเคยปลูกนะครับอันนั้นก็คือสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่เราทำมาแล้วก็ได้ผลอย่างยิ่งนะครับเวลานี้เราสามารถประกาศให้เบเขตบางพื้นที่เช่นอำเภอทานโตเนี่ยมีคนไข้ติดเตียงอยู่จำนวนสิบเอ็ดคนเนี่ยวันนี้คนไข้เหล่านั้นเนี่ยมาใช้บริการของเราหมดแล้วนะครับมันก็จะมีที่ว่างสำหรับรับคนไข้อื่นต่อไปนะครับแล้วคนไข้ทั้งสิบเอ็ดคนวันนี้เนี่ยได้รับการดูแลทางการแพทย์การพยาบาลอย่างดีนะครับมีหมออสมไปตามที่บ้านเนี่ยก็สามารถทำให้สุขภาพจิตดีขึ้นเราทำอย่างนี้ไปทั่วทั้งพื้นที่ครับปี
อืม อืม ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้จำนวน สองร้อยยี่สิบแปด เตียงด้วยกัน
อืม
สองร้อยยี่สิบแปด คนนะครับคราวนี้เรื่องของผ่าตัดตาต้อกระจกอีกอันนึง
อืม
นะครับที่เป็นโครงการที่สวตร่วมกับกมน.ได้ดำเนินการมานี่นะครับจนเวลานี้เนี่ยเราเป็นปีใหม่แล้วครับเราทำทั้งหมดเป้าหมายปีนี้ สองพัน รายด้วยกันนะครับซึ่งเปิด ที่นราธิวาส สองร้อย กว่าคนเมื่อวันก่อนนะครับคราวนี้พอพูดถึงผ่าตัดตาต้อกระจกนี่เขากลัวกันนะครับแต่จริงๆเราพยายามใช้บอกว่าไปลอกตานิดเดียวเองแล้วก็ปรากฏว่าสามารถที่จะเห็นหน้าลูกหลานชัดเจนแล้วก็คนแก่บางคนบอกที่พี่น้องมุสลิมบอกได้กลับไปอ่านคัมภีร์อัลกุรอานอีกครั้งหนึ่งอะไรทำนองนี้นะครับเป็นความรู้สึกที่ดี
ค่ะ อืม อืม
เรื่องของกายอุปกรณ์ในการดูแลคนพิการนะครับเราได้รับบริจาคจาก พี่น้องประชาชนก็หลายแห่งนะครับรวมทั้งหน่วยราชการด้วยนะครับอย่างเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับเราสามารถที่จะช่วยเหลือคนเหล่านี้ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คนด้วยกันนะครับนอกเหนือกว่านั้นเรื่องของกายอุปกรณ์จะช่วยเรื่องของการใช้ชีวิตที่ปกติมากขึ้นนะครับช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นเรื่องงานอาชีพก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราดูแลคนพิการเหล่านี้นะครับมาที่มูลนิธิมหาไทยที่ชลบุรีเราก็ส่งมา
ค่ะ อืม
ยี่สิบห้า คนก่อนนะนำร่องซึ่งตรงนี้เองปรากฏว่าได้รับความสนใจผมก็มั่นใจว่าตรงนี้เองเนี่ยเมื่อประสบความสำเร็จเนี่ยก็คงจะขยายผลไปในพื้นที่มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
Oh, cerah lah ni cerah lah. Kalau masa sepuluh dulu dulu maya maya itu lah ni dak cerah. Kau cerah. Super lah ni ke. Kau lah ni super lah ni cerah lagi. Kau cerah. Kau iwak merah tu, kamu cerah tak nak pakai cermin. Kau cerah cerah.
เป็นความดันสูงเส้นเลือดเส้นเลือดแตกในสมองค่ะผ่าตัดก็เดี๋ยวนี้ก็อยู่อย่างนี้แหละ ก็นอนอย่างนี้เกือบ เจ็ดปีแล้ว พอกลับอยู่บ้านก็ได้ดูแลกับย่าได้ใกล้ชิดกับลูกหลานได้ดูแลอย่างทั่วถึงพอมีเตียงก็สะดวกกับย่าผู้ที่มาเฝ้าด้วยค่ะเพราะเตียงสามารถประเองได้การดูแลทำความสะอาดด้วยค่ะ
เมื่อตอนต้นค่ะท่านเลขาพูดถึงเรื่องของเวลาที่มีเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแน่นอนคือการขาดโอกาสและโอกาสที่สำคัญที่จะต้องช่วยเหลือมากเลยคือโอกาสทางการศึกษาค่ะเรื่องนี้สบตลงไปดูด้วยไหมคะ
ครับ ครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับการที่ให้คนรู้จักคิดนะครับแล้วก็มา
ค่ะ
เป็นเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยตรง ทางทางเราในพื้นที่เนี่ยเราได้รับความสนใจ เรื่องนี้ในโครงการแผนงานของรัฐบาลเป็นพิเศษนะครับเรามีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาท่านพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์เนี่ยท่านเดินทางไปภาคใต้ทุกวันอาทิตย์เลยทุกอาทิตย์เลยนะครับแล้วก็มีโครงการต่างๆเกิดขึ้นอย่างมากมายสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคุณภาพการศึกษาของนักเรียนเราประมาณ
อืม
สี่แสน กว่าคนนะครับทุกระดับนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยจากผลการสอบมาตรฐาน โอเน็ต นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานกลางเนี่ยเรามีคะแนนเพิ่มขึ้นสูงขึ้นทั้ง สิบเอ็ด สาระวิชานะครับและเป็นปีแรกนะครับคุณภาพการศึกษาเนี่ยดีขึ้นในด้านของอาชีวะนะครับซึ่งเดิมเนี่ยเราคิดอัตราการเพิ่มขึ้นของนักเรียนอาชีวะทั่วทั้งประเทศเนี่ยอัตราเพิ่มขึ้นหนึ่งเท่านะครับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในสามจังหวัดซึ่งมีอยู่สิบสี่สถาบันด้วยกันเนี่ยจำนวนนักเรียนอาชีวะเพิ่มขึ้นร้อยละสามสิบห้าก็ถือว่าสูงขึ้นนะครับสูงขึ้นกว่าทุกปีเพราะฉะนั้นเด็กหันมาเรียนอาชีวะเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหนทางในการ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะร่วมกันพัฒนาชาติบ้านเมืองนะครับ
อืม
แล้วตรงนี้เองเราก็เปิดโอกาสนะครับผมจะยกเฉพาะของเรื่องของอาชีวะนี่ที่เห็นสำคัญนะครับเพราะว่าเราปรับเวลาเป็นหลักสูตรพิเศษนะครับเด็กในพื้นที่จากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องไปกรีดยางก่อนนะครับเพราะงั้นถ้าเปิดเรียนตามปกติแปดโมงเรียนเหมือนกับปกติ
อ่า ก็ปรับตามบริบทในพื้นที่นะคะ
ครับบ่ายโมงมาเริ่มเรียนแล้วเพิ่มในเสาร์อาทิตย์จำนวนนัก จำนวนเรียนเนี่ยก็เท่ากันนะครับ
เข้ากับว่าก็สามารถที่จะเรียนได้ด้วยแล้วก็สามารถจะช่วยเหลือครอบครัวได้มีวิตามวิถีชีวิตค่ะ
ครับ ตรงนี้ครับโครงการดังกล่าวนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ให้ความสนใจมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เด็กเรียนอาชีวะเนี่ยมากขึ้นผมคิดว่าปีหน้าในปีห้าเก้าต่อปีการศึกษาใหม่เนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นเกินกว่าร้อยละหกสิบครับ
อืม
ครับสำหรับการศึกษาสายอาชีวศึกษาในขณะนี้นะครับในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยจำนวนเด็กแต่ละสถานศึกษานี้เพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับเนื่องจากขณะนี้เนี่ยความต้องการของตลาดแรงงานสถานประกอบการเนี่ยมีความต้องการฝีมือของคนอาชีวะนี่ค่อนข้างสูงนักเรียนของอาชีวะเมื่อจบการศึกษาแล้วจะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศชาติซึ่งตรงนี้จะตรงกับคำที่ว่าฝีมือชนคนสร้างชาติเป็นของนักเรียนอาชีวะโดยแท้จริงครับ
เรื่องสำคัญที่ต้องเรียนถามค่ะ นั่นคือเรื่องการสร้างความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นกับทุกฝ่ายในพื้นที่
ครับ ครับ
มีแนวทางยังไงคะ
ครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับความจริงแล้วเนี่ยเวลาเราพูดถึงปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็หลายฝ่ายพูดถึงเรื่องของว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราแก้ปัญหาตรงนี้โดยใช้วิธีการที่ทำอย่างไรเนี่ยความเป็นธรรมไปถึงชาวบ้านเขาถึงครัวเรือนได้จริงๆ
ค่ะ
นะครับเรามีโครงการที่เราเรียกว่าคลายทุกข์ที่ต้นทางนะครับก็อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าสปตเนี่ยนะครับมีเครือข่ายคนทำงานของสปตที่เราเรียกว่าบัณฑิตอาสาพัฒนามาตุภูมิก็พิเศษอีกนิดนึงครับบัณฑิตอาสาพัฒนามาตุภูมิเนี่ยเราเรียกย่อๆว่าบอใบไม้ออ่างสอเสือนะครับมันคือบอสนะครับบอสก็คือนายจ้างผมเนี่ยนะครับเจ้านายผมเนี่ยอยู่ทุกหมู่บ้านแล้วนะครับในวันนี้ทั้ง
ค่ะ อืม ค่ะ
สองพันสองร้อยสี่ คนนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้คนเหล่านี้เนี่ยซึ่งเป็นลูกหลานคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาสามารถเข้าไปดูแลเรื่องความเป็นธรรมถ้าไม่ถ้ามันมีขึ้นเนี่ยเขาสามารถเป็นตัวสะพานตัวแรกนะครับที่จะมาส่งต่อมาที่เราหรือเข้าไปชี้แจงผมว่าการการเข้าไปทำความชี้แจงนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะงั้นถ้าเราได้มีโอกาสได้ไปแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นทางนะครับมันก็ทำให้ปัญหานี้ไม่ลุกลามใหญ่โตไปการทำความเข้าใจอย่างที่ผมเรียนเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญนอกเหนือจากการที่เรามีบอสซึ่งเป็น
ค่ะ อืม
เหมือนกับเลขาธิการสปตประจำหมู่บ้านเนี่ยนะครับในระบบที่เป็นเป็นกลุ่มคนเนี่ยเราเรียกว่าอดิลันเซ็นเตอร์ศูนย์อำนวยความเป็นธรรมภาคประชาชน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือคนในหมู่บ้านเนี่ยคุณทิพย์ครับมันสำคัญนะถ้าคนในหมู่บ้านมีปัญหาแล้วเขากล้าพูดกับคนข้างในกันเองเนี่ยมันก็ได้รายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วแน่นอนครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยการเข้าไปร่วมแก้ปัญหาเนี่ยเขาก็มีความไว้วางใจมากขึ้นด้วยก็ใช้กลไกของรัฐผ่านไปทางช่องทางนี้เพราะงั้นความเป็นธรรมเนี่ยก็สามารถที่จะได้รับการแก้ไขได้รับการดูแลเรามีนิติกรประจำอำเภอนะครับในด้านของกฎหมายเนี่ยทุกอำเภอครับเพราะงั้นผมยังคิดว่าทุกวันนี้เนี่ยจะพูดว่าความเป็นธรรมเนี่ยนะครับที่คนไม่ได้รับความใส่ใจได้รับความสนใจน่าจะน้อยแล้วนะครับหรือหรือจะไม่มีด้วยซ้ำไปครับครับมั่นใจครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ชาวบ้านพึงพอใจมาก ตอนแรกๆชาวบ้านไม่มีที่จะปรึกษา แล้วก็ศูนย์การดันเซ็นเตอร์เนี่ยไปชี้แนะเรื่องกฎหมายทางคดีแพ่งและคดีอาญาด้วยพรกฉุกเฉินกฎอัยการศึก แล้วก็คนไหนที่ว่าพาคนกลับบ้านก็ช่วยกันสนับสนุน เพราะว่าทางอสวตเรา ก็มีนโยบายอย่างนี้ ศูนย์ Keadilan Center เนี่ย คือเอาพระในหลวงว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนา เจ้าหน้าที่เข้าถึงกับประชาชน จะไม่มีการเลือกปฏิบัติ ไทยพุทธไทยมุสลิมก็คือคนไทยด้วยกัน ภาคใต้เราชายแดนใต้จะเกิดมาเป็นความสันติสุข
ซึ่งแน่นอนว่าผลสำเร็จนะคะในการดำเนินงานที่ผ่านมาหรือว่าสิ่งที่เห็นเป็นรูปธรรมไม่ใช่เฉพาะแค่เพียงที่การที่สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือว่ากพรเนี่ยจะออกมาประเมินผลงานดีเยี่ยมบอกว่า สี่จุดแปด จาก ห้า คะแนนแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่ท่านเลขาได้เล่าไปเมื่อสักครู่ความไว้วางใจ การให้ข่าวสารการที่พี่น้องประชาชนไว้วางใจนั่นคือผลสะท้อนที่แท้จริงว่าวันนี้การแก้ปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นดีขึ้นจากอดีตอย่างแน่นอนนะคะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเลขาค่ะ
ครับ ครับยินดีครับยินดีครับ
ค่ะขอบพระคุณคุณผู้ชมนะคะและเชื่อว่ามีทุกๆกำลังใจที่เราส่งกำลังใจไปให้กับพี่น้องรวมไปจนถึงผู้ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะคะแล้วไว้คราวหน้านะคะเราจะได้มาติดตามการดำเนินงานแล้วก็ความเป็นอยู่ของพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะพบกันได้ใหม่ในเดินหน้าประเทศไทยลาคุณผู้ชมผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ